วัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ SATANG Channel คลิปนี้เป็นคลิปการเล่าเรื่องคลิปที่3นะครับ ผมจะมา เล่าเรื่องคือ ผมไประยอง โอเคครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาครับเราไปฟังกันเลย คือเรื่องมีอยู่ว่า ตอนประมาณสักวันที่ 7มั้งผมไประยอง ตื่นมาจากตั้งแต่ตี 4โคตรง่วง มันเป็นเวลานอนของผมผมตื่นมาต้องไปตั้งแต่ตี 4มันง่วงมาก แล้ว แบบ ผมต้องไปอาบน้ำอาบท่าให้มันเรียบร้อย จัดแจงสิ่งของ ต้องไปนอนบ้านน้าผมเพราะว่าบ้านน้าผมเนี่ยอยู่จังหวัดระยองครับ แล้วก็ว่าจะไปเที่ยวด้วยครับจะไปอยู่ประมาณ3 คืนมั้งครับ เอ้ยไม่ใช่สิ4 คืนครับผม ญาติพี่น้องผมจะไปด้วยครับแต่ผมไปก่อนญาติพี่น้องครับไปวันที่7ญาติพี่น้องเขาจะมาวันที่8ครับ แล้วทีนี้ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยก็คือ แต่งตัวขึ้นรถนะครับ ผมบอกเลยตอนนั้นน่ะ มัน ไม่ค่อยมีคนมันไม่ใช่ดิมันไม่ค่อยมีรถเยอะครับเพราะว่ามันเป็นเวลานอนตอนนี้ครับ แล้วมันใกล้เช้าซะด้วยแล้วทีเนี้ย ผมอะ ไปรับยายผม ก็ไปรับยายไปรับ น้าผมอีกคนนึงครับ เขาอยู่ จังหวัดเดียวกันกับผมนั่นแหละ แล้วทีนี้ก็ ขี่รถ แบบ แล้วช่วงแบบเที่ยงเที่ยงอะ เริ่มประมาณเริ่มถึงโคราชมั้งเดี๋ยวผมลืมเล่าอีกอย่างหนึ่ง ไอ้อันนั้นอะ ตอนผมไปโคไม่ใช่โคราชดิผมไประยองอะ แล้วมันมีทางหนึ่งอะโคตรสวย ทีเนี้ย ผมอะ คนในรถของผมอะ เห็นกัน เขาก็อยากลงไปถ่ายรูปผมก็ลงไปด้วยเพราะว่าผมเห็นว่ามันสวยมันจะเป็นแบบภูเขาที่เขาขุดแล้วทีเนี้ยเขาเอาปูน เทราดลงไปอะ ผมบอกเลยมันสวยมากแล้วบวกกับบรรยากาศตอนแบบเช้าๆอะ มันสวยผมบอกเลย แล้วทีเนี้ยช่วงแบบเที่ยงเที่ยง ผม เริ่มถึงโคราช แล้วทีเนี้ย ผมอะ ไปเข้าห้องน้ำอะไรให้มันเรียบร้อย แล้วผมเจอร้านไก่ทอดหนึ่ง ไม่ใช่ร้านไก่ทอดหาดใหญ่นะแล้วก็ไม่ใช่ KFC ด้วย คือเป็นร้าน Texas Chicken ตอนแรกผมงงว่า มีด้วยเหรอ แล้วทีเนี้ยแบบผมก็เลยลองไปซื้อมากินดู โคตรอร่อย ทั้งชีวิตผมอะ รู้จักแต่ประมาณแบบ KFC McDonald's แค่นั้น McDonald's ไม่เคยกินนะครับเคยกินแต่ KFC แล้ว ไก่ Texas Chicken อะ ก็อร่อยนั่นแหละ ก็อร่อยอยู่ อร่อยเท่ากันกับ KFC แหละ แล้วทีเนี้ยไป กินไอติมกินของคาวแล้วกินของหวาน ไอติมอ่ะผมบอกเลยโคตรอร่อยเป็น รสนมไทยเดนมาร์กอ่ะ มันจะมีประมาณ3อย่างก็คือ เป็น รสนมจืด แล้ว รสที่2ก็เป็นรส two-tone two-tone ก็คือมันจะสลับกันอะ แบบ ช็อกโกแลตอันนึงเป็นนมจืดอันนึง ในโคนเดียวอะ แล้วก็ ไอ แบบที่3ก็คือ แบบช็อกโกแลตครับ อันนั้นแหละผมชอบไอ้ two-tone กับ แบบรสนมจืดเพราะว่ามันอร่อยอ่ะผมชอบ แล้วทีเนี้ยไปซื้อแบบร้านของฝากถ้าผมพูดชื่อแล้ว น่าจะไม่มีใครรู้จักหรอกครับชื่อร้านที่ว่าปึงหงี่เซียง ตอนแรกผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนั่นแหละ ทีเนี้ยผมลองไปดูแล้วแบบ ไปซื้อของ ไปมันมีของแบบขนมด้วยมีขนมผิง มี อะไรอะขนมไข่กรอบประมาณนั้นแหละ ทีเนี้ยซื้อของอะไรกันเสร็จเรียบร้อยก็ออกจากปั๊มครับ ออกจากปั๊มมาทีเนี้ย นั่งไปนั่งมาแล้วแบบ เริ่มถึงระยองอะไรเงี้ย ผมก็ เริ่มผมก็ดีใจเพราะว่านั่งมาตลอดทางโคตรปวดหัวผมเป็นอะไรไม่รู้ผมนั่งรถแบบไปไกลๆทีไรแบบ ปวดหัวมาก แล้วทีเนี้ย ผมนั่งไปนั่งมาแล้วเริ่ม ใกล้ถึงบ้านน้าผม นั่งไปนั่งมาเริ่มใกล้ถึงทีเนี้ย ถึงบ้านน้าผมพอดี ถึงประมาณแบบ4 โมงมั้งหรือไม่ก็บ่าย 3ถึงโคตรเย็นอะ ถึงประมาณ ตอนเย็นอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ก็ กินข้าวกันครับ กินข้าวเย็นกันผมเป็นอะไรไม่รู้ผมไม่ค่อยหิวข้าว ผมก็ กินกับเขาด้วย แล้วมันมีอยู่อย่างหนึ่งที่ทำให้ผม โคตรสนุกการไประยองก็คือ ช่วงหน้าช่วงเอ้ยเหนื่อยเฉย ช่วงนั้นน่ะมันเป็นไอ้หน้าร้อน พวกจักจั่นน่ะมันเยอะแล้วแถวบ้านน้าผมมันเป็นป่าด้วยไง ผมเลยแบบ ตอนช่วงแบบเย็นๆผมก็เลยไปเก็บจักจั่นอะไรเงี้ย โหจักจั่นร้องอีอีอีเต็มเต็มเต็มแบบ โคตรเยอะเก็บมาได้เยอะมาก แล้ว แบบ มันอร่อยเอามาทอดกินแล้วโคตรอร่อยเลย แบบ ผมชอบ นั่นแหละแล้ววันที่2วันที่8นะครับ ญาติพี่น้องผมอะเริ่มมา ไม่ได้มาตั้งแต่เช้าๆนะมากันแบบ ค่ำๆหน่อยอะ นั่นแหละบางคนก็มาแบบ เริ่มเช้าๆอะไรอย่างเงี้ย ผมบอกเลยวันที่8อะ สนุกอยู่ ก็ไปตลาดร้อยเสาไปอควาเรียมอะไรเงี้ยครับตลาดร้อยเสาก็มีของให้ซื้อเยอะมีทุเรียนทอดอร่อยมากเฟรนช์ฟรายทุเรียนอะไรเขาเรียกอย่างนั้นแหละเฟรนช์ฟรายทุเรียน ไปอควาเรียมก็เจอฉลามครับ แมงดาทะเล น่าจะอร่อยนะ แล้วทีเนี้ยได้ของมาด้วยไปอควาเรียมมามันเป็นตุ๊กตาปลาฉลามอะไรเงี้ย ก็ได้มา ถ่ายรูป ถ่ายรูปฉลามอะไรเงี้ยถ่ายรูปแมงดาทะเล แล้วก็ผมบอกเลย วันที่10ไม่ใช่วันที่10ดิวันที่9อ่ะโคตรสุด ไป เล่นน้ำทะเล ผมบอกเลยนะ ตั้งแต่ผมเกิดมาผมไม่เคยเห็นทะเลมาก่อนแล้วผมไปนี่คือผมโคตรดีใจเลยอะแบบ ไอ้ญาติผมอะจูงมือผมลงไปในทะเลเลยผมก็แบบเล่น แล้วทีเนี้ยเล่นสักพักเริ่มหิวมากินข้าวอะไรเงี้ยมี ทอดมันกุ้งมีอะไรก็ไม่รู้นั่นแหละ แล้วกินข้าวเสร็จ ก็ไปเล่นน้ำต่อ โคตรสนุก เล่นน้ำแบบ เล่นกับพี่อะไรเงี้ยพี่ผม ก็มาด้วย แบบแล้วทีเนี้ย น้ำทะเลเข้าปาก โคตรเค็ม เค็มมากมันเหมือนน้ำใส่เกลือ บอกตามตรงน้ำมันเค็ม ก็มันก็คือน้ำทะเลมันก็ต้องเค็มอยู่แล้วไม่ใช่หรอก็นั่นแหละ แบบเข้าปากแล้วโคตรเค็มแล้วไม่ใช่เข้าปากแค่ครั้งสองครั้งนะเข้าหลายครั้งโคตร แล้วแบบแถวๆ ที่ตื้นๆน่ะมันจะมี พวกเศษเปลือกหอยอะไรเงี้ย ผมเดินไปเหยียบแล้วเจ็บยิ่งกว่าเลโก้อีก โคตรเจ็บ แล้วมันเหมือนมีอะไรทิ่มเท้าผมก็ไม่รู้ แล้วเปลือกหอยนึงอ่ะ ผมเห็นปูเสฉวนอยู่ในนั้นแหละ ผมก็เลยจับมา ไม่ได้เอามาบ้านนะ ผมก็ปล่อยมันไปอย่างนั้นแหละ ก็แล้วทีเนี้ยก็กลับมานั่ง มีคนมาขายข้าวเกรียบ ก็ซื้อมากินครับ แล้วทีนี้ก็ยังไม่หยุดเล่นน้ำครับ วิ่งไปเล่นต่ออีก ตัวนี่แบบใสหมดเลยแบบ แล้วหายใจเข้าปอดนี่แบบ มันเหมือนจะหายใจลำบากอะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ แต่ผมบอกตามตรงทริปเนี้ย น้ำทะเลเค็ม โอ้ยเค็มเฉยน้ำทะเลเค็มมาก ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอ้ คลิปยาวมากเป็น10 นาทีกว่าๆตอนเนี้ย ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ